สวัสดีจ้าพี่น้องจ๋า พี่น้อง มื้อนี้มาเปิดผ้าอบเด้อ สิต้มผ้าอบ <laughs> ปลาแดก ปลาแดกจ้า ปลาแดก ปลาแดกกัน เบิ่งพี่น้อง แดงจ่ายวายของพระเจ้าว่า ปลาแดกใส่ข้าวสารพี่น้อง ลองเบิ่งเด้อ ดีดีดี เบิ่งนี่พี่น้อง เบิ่งเป็นโต น้ำลายแตก นัวนัวนัว บัดนี้ข้อยสิเอามาต้มพี่น้อง ต้มผสมกันกับปลาแดกที่ว่าเฮ็ดไว้แต่ปีก่อนนี่เนาะ งามบ่พี่น้อง เอาไปหมกเนาะ หอมหอมหอม อันนี้ปลาแดกข้าวสารพี่น้อง ปลาแดกข้าวสาร สารเจ้าสารเหนียวผสมกันเนาะ ลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ เนื้อแดงองตรงอย่างดีเลย เห็นบ่ ซูมใกล้ๆ นี่ ซูมใกล้ๆ น้ำลายข่อยแตก นี่พี่น้อง มาให้พี่น้องเบิ่ง สวัสดีจ้าพี่น้อง พี่น้องจ๋า ปลาแดก ต้มน้ำปลาแดก <laughs> มาเบิ่งสูตรต้มน้ำปลาแดก ปลาแดกพี่หานนะพี่น้อง พี่หานไปใส่เบ็ดมา ข่อยเฮ็ดปลาแดก เบิ่งนี่พี่น้อง นี่ เห็นบ่ ข่อยสิต้มบัดนี้ ข่อยใส่หยังแหน่เตะ ผักกระถิน ต้นของเจ้าของนะพี่น้อง ข่อยเก็บใส่ช่องฟรีซไว้ ไว้ถ้าต้มน้ำปลาแดก อันนี้ข่อยใส่ใบเตย แล้วก็กะปิ อันนี้การบักนัดเนาะพี่น้องเนาะ มื้อนี้เฮ็ดสองหม้อ เฮ็ดพร้อมกันเทื่อเดียวเลยพี่น้อง เพราะว่าให้มันได้กลิ่นหอมเทื่อเดียวเลย หอมคับบ้านทีเดียว ซ้ำพี่หานกับเมลานี่บ่อยู่ ก็เลยสิจัดการซั่นเด้อพี่น้อง มีน้ำตาลเนาะพี่น้องเนาะ มีน้ำตาล ข่อยใส่น้ำตาล แล้วก็กระถิน แล้วก็บักนัดจังสิว่าล่ะ อันนี้เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง เดี๋ยวสิเอาคนตัวปลาให้เบิ่ง เบิ่งนี่พี่น้อง ปลาแดกพี่หานไปใส่เบ็ดมา ข่อยสิมาต้มบัดนี้ อันนี้สูตรข่อยเองนะพี่น้อง แซ่บเอง แล้วบัดนี้เก็บได้ 2-3 ปีก็บ่เป็นหยัง ต้มแล้ว บัดนี้ข่อยก็สิมาใส่ อันนี้พี่น้อง น้ำกระเทียมดองเนาะ กะปิก็ใส่หน่อยหนึ่ง น้ำกระเทียมดอง ชูรสหยอด ต้มกินเองพี่น้องจ๋า อยู่ต่างแดนเนาะ เฮ็ดเองกิน เฮ็ดเอง บ่ต้องซื้อเพิ่น ปลอดภัยดี นี่ข่อยใส่กระเทียมดองเนาะ กระเทียมดอง ดองเอง เฮ็ดเอง ให้เบิ่งหม้อนี่ เบิ่งหม้อนี่เนาะ ข่อยเฮ็ดสองหม้อพร้อมกัน น้ำปลาแดกแดงองตรงดีดีพี่น้อง นี่ บาดทีนี้ก็ผงชูรสเด้อพี่น้องเด้อ ผงชูรส ขาดบ่ได้ ผงนัว ผงนัว ผงนัวเทจากๆ เลยเนาะพี่น้อง ผงนัวฝรั่งนี่ บ่หลายเด้ มันเหี่ยเอง <laughs> นี่ละสูตรข่อยพี่น้อง บาดนี้มารอส้มกันนะพี่น้องจ๋า มารอส้มกันเด้อ ปลาแดกเจ้าของ คันน้ำบ่หลาย หมู่เจ้าก็เติมน้ำก็ได้พี่น้อง เบิ่ง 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 เบิ่งตัวปลาแดก คักบ่ รอส้มอีกจ้า ตอนต้มแล้วเนาะ ตอนต้มแล้วสิให้เบิ่งอีกจ้า ต้มเสร็จแล้วจ้ะพี่น้อง บัดนี้สิมากรองเด้อพี่น้อง กรองเอาซะ นี่ของกรอง กรองเอาแต่น้ำนะพี่น้องเนาะ น้ำสีสวยมากเลย นี่ข้อยสิมากรองใส่หม้อนี่ แล้วก็สิเอาไปใส่กระปุกเนาะพี่น้องเนาะ มาเบิ่งกันอีกทีค่ะ น้ำปลาแดกนัวๆ จ้าพี่น้องจ๋า น้ำปลาแดกนัวๆ สูตรต่างแดนเด้อพี่น้อง ใส่อันบักนัด ใส่ใบเตยนำ เพราะว่าต้มในเฮือนเนาะพี่น้อง ช่วงนี้หน้าหนาวพอดี กลิ่นอบอวล หอมอบอวลสำหรับเรา แต่สำหรับฝรั่งอาจจะ <laughs> หอมคือกัน <laughs> วิธีก็บอกแล้วพี่น้อง เอาวิธี นัวๆ ค่ะ นัวๆ ค่ะ